วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาวันแรก และทุกท่านอธิษฐานจิตเข้าพรรษากันหรือยังคะ ทำไมเราต้องอธิษฐาน อธิษฐานแล้วดีอย่างไร การอธิษฐานพรรษา หรืออธิษฐานอยู่จำพรรษานั้น คำกล่าวอธิษฐานพรรษาเป็นภาษาบาลีว่า อิมัสมิง อาวาเส อิมัง เตมาสัง วัสสัง อุเปมิ ซึ่งแปลว่า ข้าพเจ้าขออยู่จำพรรษาในวัดนี้ตลอด3 เดือน โดยกล่าวเป็นภาษาบาลีดังนี้3 ครั้ง ต่อจากนั้น พระผู้น้อย ก็กล่าวคำขอขมาต่อพระผู้ใหญ่ว่า ขอขมาโทษที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งทางกาย วาจา ใจ เพราะประมาท ช่วงอธิษฐานจิต ทำดีละชั่ว วันเข้าพรรษานั้น ซึ่งก็หมายถึง วันที่พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อธิษฐานจิตอยู่ประจำที่ ไม่จาริกไปค้างแรมตามสถานที่ต่างๆ เว้นแต่มีกิจจำเป็น เป็นระยะเวลา3 เดือน ในฤดูฝน คือตั้งแรม1ค่ำเดือน8 ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11 ซึ่งวันเข้าพรรษาปีนี้ ตรงกับวันที่ 24 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 โดยทั่วไป การจำพรรษา หรือการอธิษฐานอยู่ประจำที่เป็นเวลา3 เดือนนั้น จะมี2ระยะคือ เข้าพรรษาแรก นับตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8 ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11 ก็คือวันออกพรรษา แต่ถ้าปีใดมีอธิกมาส คือมีเดือน8 2หน ก็จะเลื่อนไปเริ่มจำพรรษาในวันแรม1ค่ำเดือน8หลัง 2. เข้าพรรษาหลัง จะเริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน9 ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12 ซึ่งในประเทศไทย พระภิกษุส่วนใหญ่จะจำพรรษาในช่วงพรรษาแรกมากกว่า ยกเว้นพระภิกษุผู้อาพาธหรือมีกิจจำเป็นต้องอธิษฐานจำพรรษาในช่วงพรรษาที่สอง ส่วนการที่มีเดือน 8 สองหน หรือปีอธิกมาสนั้น ก็เพราะเป็นการนับทางจันทรคติ วันขึ้นวันแรม ซึ่งในแต่ละปีจะมีจำนวนวันน้อยกว่าการนับตามแบบปัจจุบัน ทำให้ต้องเพิ่มเดือนไปในบางปีเพื่อชดเชยจำนวนวันที่หายไป มิให้ปีทางจันทรคติและสุริยคติคลาดเคลื่อนกันไปมากกว่าความเป็นมาของวันเข้าพรรษาเกิดขึ้น การที่พระภิกษุสงฆ์จำนวนมากอยู่จำพรรษาถึง3 เดือนนี้ดีอย่างไร นับเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่จะได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย และประพฤติปฏิบัติธรรมกับพระเถระผู้เป็นอุปัชฌาย์อาจารย์อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันนั้น ก็ถือโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เช่น ทำบุญตักบาตร รักษาศีล สวดมนต์ ฟังธรรม เจริญภาวนา ตลอดจนศึกษาหาความรู้กับพระภิกษุ ซึ่งต่อมาได้เกิดเป็นประเพณีนิยม ที่จะให้ลูกหลานไปบวชเรียนในช่วงเข้าพรรษา เพื่อให้ได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ และได้ฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความรู้ในธรรมะ และเกิดเป็นนิสัยที่ดีในการฝึกฝนตนอีกด้วย ส่วนข้อปฏิบัติของพุทธศาสนิกชนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานั้น ปัจจุบันได้มีพุทธศาสนิกชนจำนวนไม่น้อย ที่ถือเอาวันเข้าพรรษา เป็นวันสำรวจพฤติกรรมของตนที่ผ่านมา และตั้งจิตอธิษฐานที่จะลด ละ เลิก สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ เช่น เลิกเหล้า อดบุหรี่ การพูดจาหยาบคาย และอื่นๆ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา 3 เดือน โดยใช้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นในการกระทำความดี ซึ่งนับว่าเป็นระยะเวลาที่นานเพียงพอสำหรับความตั้งใจสร้างเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้เกิดขึ้น อันมีอานิสงส์ทำให้ตัวเองและครอบครัวเกิดความสุข ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาทำให้เกิดประเพณีสำคัญอีก2ประเพณีคือ ประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝน และประเพณีแห่เทียนพรรษา เข้าพรรษาเป็นเทศกาลพิเศษที่พุทธศาสนิกชนจึงมักขมักเขม้นในการทำบุญทำกุศลยิ่งกว่าธรรมดา บางคนตั้งใจรักษาอุโบสถตลอด3 เดือน บางคนตั้งใจฟังเทศน์ทุกวันพระ และบางคนก็อาศัยเหตุแห่งเทศกาลเข้าพรรษา ตั้งสัตย์ปฏิญาณ เลิกอบายมุข และความชั่วต่างๆ ซึ่งถ้าหากท่านใดตั้งใจที่จะทำความดีในช่วงเข้าพรรษานี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ